เต่าแดง สวัสดีคุณช่วงเต่าแดงแสดงของนะวันนี้พบกับโจเต่าแดงนะครับผมมาครับใครที่กำลังมองหากีต้าร์ไฟฟ้าสักตัวนะครับตั้งงบไว้ไม่เกินหมื่นแปดพันห้าร้อยผมบอกเลยทรง PRS fingerboard เป็นนก abalone โอ้โห สีแบบ โอ้ไม่รู้จะแจ่มไงขาโมร้องกรี๊ดแน่นอนนะฮะถ้ากำลังมองหาอยู่พี่โจขอแนะนำเลยต้องดูตัวนี้เลยกับ Mclorence ครับรุ่น S หนึ่งศูนย์ ห้า F นะผมมีทั้งหมดสามสีให้เลือกสีเขียวสี Sunburst อะไรเงี้ย Brown Sunburst Tabasco Sunburst โอ้ ขอบอกเลยต้องดูรีวิวตัวนี้เลยขอบอกโดนแน่นอนไปครับ โอเค มาดูพลังของตัวหน้าตัวนี้นะแล้วแจ๋วขนาดไหน โอ้โห ได้เลยอย่างนวลอ่ะดูตัวหลังบ้าง โอ้โห sustain ยาวมากนะโอเคครับไปชมเสียง clean กันไปมาดูปิกอัพตัวบนกันเลยมาลองสับคอร์ดเดี๋ยวนะ จะรู้ว่ามันเด้งขนาดไหนตัวนี้โอเค อ๋อใช้ได้ ตัวกลางบ้างอ่ะมา อ่าตัวหลังมา มาแล้วครับ เดี๋ยวพี่โจจะมาแนะนำว่าตัวเนี้ยมันแจ๋วขนาดไหน มาครับ แต่ขอแอคนานหน่อยเพราะมันโคตรสวยเลย ขอตั้งเท่ๆหน่อย อ๋อ โอ้โห ดู ขนาดเด็กแล้วยังเท่อะโอ้โห ดูดูอือ ด้านหลังก็โคตรหรูอ่ะ ผมบอกเลยราคานี้ช็อกฮะ แต่เปิดกล่องมาผมช็อกมากว่ากีต้าร์สมัยนี้มันสวยขนาดนี้ดูอ่ะ นี่ อ๋อโอ้โห ดู fingerboard ครับ ผมว่า คนซื้อทรงเนี้ย โดน fingerboard นี้ก็มีส่วนนะฮะ ดูฮะ เป็นนกนะฮะ ดูกำลังบินไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โห หัวครับ อ๋อ ด้านหลังก็ไม่เบานะฮะ ดูสีก่อนนี่ โอ้โห ผมโม้นานเลยตัวนี้ ดูฮะ เงาแวบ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  อ๋อ จี๊ด สีการพ่นเนี่ยผมว่าสวยโคตรๆแล้วไอ้สีตัวนี้มีสามสีด้วย ก็ต้องไปดูในเว็บสวยโคตรๆเหมือนกันนะฮะ มา ตัวนี้ Pick Up Humbucking นะครับผม คือเล่นล็อกสบายแน่นอน เนาะ Body Slam Big Ass Chill เลย ตัวนี้ใส่คันโยกได้อ๋อ นะฮะหนึ่งหนึ่ง volume หนึ่ง tone selector สามทาง เสร็จจากตรงนี้นะฮะ ดูครับ นี่โมต่อโมต่อ มาตรงนี้เห็นปะ มีเมเปิลด้วยครับตรงนี้อ๋อ สวยโคตรๆ fingerboard นะฮะ rosewood ครับ ยี่สิบสี่ fret เล่นได้กว้างโคตรๆแล้วที่สำคัญฮะ fret jumbo ดันสายผมผมเล่นแล้วโหดันสายเลยดันสายเลยตลอดเลย มันลื่นมากครับ fret jumbo เนี่ยเหมือนโมมาเต็มสูบเลยราคานี้เอบ้าแบบพันห้าให้ fret jumbo นี่ฮะหัว Mclorence นะครับผม ด้านหลังนะ นี่เป็น body มาฮอกกานีล้วนเลยนะฮะ คลิปนี้ผมจะพูดเยอะหน่อย เนาะทนหน่อยแล้วกันเพราะมันสวยจริงๆนะ คอมแบบเคลือบ โอ้โหด้านหลังแม่งอย่างแพงอ่ะ ช็อกฮะ บอกได้เลย โอ้ นะ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวบอกจุดเด่นเลยดีกว่าหนึ่งจุดเด่นคือแม่งโคตรสวยมาก ราคานี้ทำสีสวยมาก เคลือบดีมากฮะ confirm เลยจากใจเลยฮะ นะช็อก เสียงตัวนี้ที่ผมเล่นนะ ก็ ออกจาก balance ไม่หนาไปแล้วก็ไม่บางไป อ๋อเดี๋ยวผมขอเล่าก่อนตัวนี้ก็คือหลายคนบอกว่าทรงเนี้ยมันเป็นเสียงแบบ อยู่ระหว่างกีตาร์ Gibson กับกีตาร์ Fender นะครับ จะอยู่ระหว่างกลางนี่ผมอ่านจากเน็ตนะ <laughs> มาอ่านให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ ว่า เล่นได้กว้างครับทรงนี้ผมทรงเนี้ยตอนเด็กผมนึกถึงเลย Win Potato อัลบั้มอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่ามันร็อกมากแล้วเท่มากอ๋อ นะ ก็ตัวนี้นะฮะ ถ้าถามว่าอยากให้เพิ่มเติมอะไรก็คือหนึ่งกีต้าร์ทุกตัวแหละต้อง set up ให้มันเข้ามือกว่านี้นะแต่ไม่ต้องห่วงครับที่ร้านเต่าแดง set up ให้เล่นง่ายอยู่แล้วฮะ อ่า ลูกค้าเล่นง่ายกว่านี้อีกขอบอกเลยสองครับ เปลี่ยนสาย แนะนำเป็น D'Addario อะไรอ่ะแจ่มกว่านี้แน่นอนขอบอกเลยเนาะอ๋อ ไม่มีอะไรแม่งสวยจริงๆนะ โอ้เล่นได้กว้างจริงตัวนี้อ่ะถ้าถามผมว่าตัวเนี้ยเหมาะใครหนึ่งเลย ผู้ที่ต้องการชอบทรงนี้ PRS แต่ว่างบยังไม่อยากจ่ายแพงขนาดนั้น ในงบแบบไม่เกินหมื่นผมว่าต้องตัวนี้เลย รุ่น Mclorence รุ่นนี้เลยสวยจริงๆ confirm นะสองขาโมร้องกรี๊ดไอ้บ้าแปดพันห้า ไปจ้างทำ body พ่นสีอย่างนี้ก็เกินละขอบอกเลย เปลี่ยนปิกอัพอะไรอย่างงี้โอ้โหแจ่มกว่าเดิม ชัวร์ป้าบนะอู fingerboard โอ้โห โดนอะ เดี๋ยวไปดูรูปใกล้ๆในเว็บแล้วกันเนาะนะโอเค ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าชอบตัวนี้นะ สามารถมาลองได้ที่ร้านเต่าแดงครับ อยู่นครปฐมนะครับ แต่ถ้าหากไม่สะดวกมารับเองนะครับ ทางเรายินดีจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม ขอบอกว่าราคาพิเศษลดให้สุดๆเลยนะฮะ แล้วก็ยังไม่พออีก มีกระเป๋าใส่สะพายปิ๊กโอ้โห ซื้อที่นี่จบ โปรโมชั่นแต่ละเดือนไม่เหมือนกันแต่จัดเต็มกันทุกเดือนนะฮะ ก็สามารถติดต่อมาเลยที่ ไลน์ Official เต่าแดง หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะฮะ ติดต่อมาเลย อยากถามอะไร อยากมี อยากอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมีพี่เต่าคอยคลายปัญหา ถามมาเลยเถอะนะ อยากดูสีอื่นๆ ดูยังไง ดูยังไง ไปดูที่เว็บไซต์เต่าแดงมิวสิกพี่โจถ่ายเองกับมือ นะ ไปดูเลยดีกว่าเขาบอกสวยทั้งสามสีเลยนะ นะย้ำกันทีครับการซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณนะแต่เครื่องดนตรีเป็นหน้าที่ของเต่าแดงครับผม ลาครับโอ้โอ้ยสวย อ่า